สวัสดีค่ะนักเรียนห้าทับแปดนะคะ เดี๋ยวครูมาเฉลยการบ้านต่อเนาะมันจะได้จบเรื่องนี้ไปแล้วกันเนาะอ่ะมาเราจะมาเริ่มกันในข้อที่ ข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามเขาบอกว่าตอนนี้นักเรียนนะคะมีหนังสือด้วยกันทั้งหมดสิบสองเล่มนะคะ แบ่งให้ชายสามคนอ่ะเริ่มเลยนะมีสิบสองเล่มค่ะ สิบสองเล่ม ให้ในกอไก่ค่ะกอไก่เนี่ยต้องได้สองเล่ม ขอไข่และคอควายต้องได้ห้าเล่ม เหมือนเดิมค่ะทำการแบ่งก่อนนะคะทำการแบ่งก่อนหนูจะแบ่งได้แบบนี้ค่ะ ทั้งหมดมีสิบสอง factorial ค่ะ เสร็จแล้วตัวนี้ก็คือแบ่งเป็นสามกองกองที่หนึ่งกองที่สองแล้วก็กองที่สามตอนนี้ซ้ำห้า สองกองค่ะ ก็เลยหารเพิ่มด้วยสอง fac นี่คือการแบ่งต่อไปเป็นการแจกค่ะแจกค่ะแจกใครบ้างคะแจกในกอไก่ค่ะในกอไก่เนี่ยมันต้องได้สองเล่มถูกต้องไหมคะดังนั้นเนี่ยเขาสามารถเลือกได้กี่เล่มลูกเอ้ยเลือกได้กี่กองลูกในกอไก่ค่ะในกอไก่เนี่ยมีสิทธิ์เลือกได้แค่กองเดียวใช่ไหมเพราะในกอไก่เขาบังคับค่ะว่าในกอไก่ต้องได้สองเล่มดังนั้นตรงนี้เป็นหนึ่งวิธีค่ะ ต่อไปค่ะในขอไข่ค่ะขอไข่กับคอควายเนี่ยต้องได้คนละห้าเล่มดังนั้นขอไข่มีสิทธิ์เลือกกี่กองสองกองค่ะก็คือคูณสองและคอควายมีสิทธิ์เลือกแค่หนึ่งกองค่ะเสร็จแล้วค่ะหนูไปคิดตัวเลขต่อเองนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่สามข้อที่สี่ค่ะ เขาบอกว่ามีสิบสองเล่มเหมือนกันค่ะแต่ตัวเนี้ยเขาแบ่งให้ชายสามคนเหมือนกันเป็นสองห้าห้าเช่นเดียวกันอ่าเป็นสองห้าห้าเช่นเดียวกันนะดังนั้นค่ะเหมือนเดิมทำการแบ่งก่อนนะคะแบ่งนักเรียนจะได้เป็นสิบสองแฝกค่ะส่วนด้วยสองแฝกห้าแฝกห้าแฝกแบบนี้เนาะเสร็จแล้วซ้ำห้า สองตัวค่ะเลยหารเพิ่มอีกสองแฝกค่ะเสร็จแล้วทำการแจกค่ะแต่ตัวเนี้ยที่มันแตกต่างจากอันเดิมเนี่ยเพราะว่าตัวนี้ค่ะเขาไม่ได้ระบุเลยว่าในกอในขอในคอจะต้องได้เล่มไหนหรือว่าได้กองไหนหรือว่าได้คนละกี่เล่มดังนั้นค่ะในกอเดินเข้ามาก็มีสิทธิ์เลือกได้ทั้งสามกองเลยก็คือสามวิธีค่ะขอไข่เดินเข้ามาเลือกได้สองวิธีค่ะและคอควายเลือกสุดท้ายได้หนึ่งวิธีค่ะเข้าใจปะเพราะเขาไม่ได้ระบุมาเนี่ยว่าสุดท้ายแล้วใครจะต้องได้กี่เล่มเพราะฉะนั้นทุกคนมีสิทธิ์ในการหยิบทุกกลุ่มหรือว่าทุกกองออกไป นะคะต่อไปค่ะข้อที่ห้าค่ะ เขาบอกว่ามีลูกบอลสิบสี่ลูกค่ะต้องการแบ่งออกเป็นห้ากองโอเค ครูทดก่อนนะมีสิบสี่ลูกแบ่งออกเป็นห้ากองโดยที่มีสามกองค่ะมีลูกบอลกองละสองลูกสามกองนะหนึ่ง สอง สาม สอง สอง สองค่ะส่วนอีกสองกองค่ะมีลูกบอลสี่ลูกค่ะ คำถามคือแบ่งได้เท่าไหร่ เขาถามแค่แบ่ง แสดงว่านักเรียนก็แค่เอาทั้งหมดมาแบ่งกันค่ะ ดังนั้นค่ะ ทั้งหมดมี สิบสี่ แฟกค่ะ ก็คือเป็น สิบสี่ แฟกค่ะ ส่วนด้วย สอง แฟกกองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สามค่ะ กองที่สี่ กองที่ห้าค่ะ ซ้ำสองแฟกทั้งหมด สาม กองก็เลยหารเพิ่ม สาม แฟกค่ะ ซ้ำสี่แฟกทั้งหมด สอง กองก็เลยหารเพิ่มอีก สอง แฟกค่ะ จบนะคะ ต่อไปค่ะ ชายคนหนึ่งมีปากกาเก้าด้ามค่ะ ต้องการแบ่งปากกาให้กับบุตรสองคน ปากกาเก้าด้ามแบ่งให้บุตรสองคน ทดไว้ก่อนแล้วกันค่ะ บุตรสองคน บุตรคนที่หนึ่งค่ะ โดยที่คนหนึ่ง คนหนึ่งได้รับสามด้าม อีกคนหนึ่งได้รับสี่ด้าม นักเรียนจะเห็นว่าข้อนี้นะคะ เขาใช้ปากกาไม่หมด พอใช้ปากกาไม่หมด หนูจะต้องทำยังไงก่อน ทำการเลือกปากกาก่อนค่ะ หนูทำการเลือกปากกาก่อนนะคะ เลือกปากกาก่อน ปากกามีทั้งหมดเก้าแท่ง แต่เราต้องใช้แค่เจ็ดด้ามค่ะ ใช้แค่เจ็ดด้าม ดังนั้นเก้าเลือกเจ็ดค่ะ เลือกปากกาก่อน ตอนนี้นักเรียนมีปากกาอยู่ในมือแล้วเจ็ดด้าม เสร็จแล้วนักเรียนเอาปากกาเหล่าทั้งเจ็ดด้ามอะค่ะ มาแบ่งก่อนนะคะ เอามาแบ่งค่ะ เอามาแบ่ง แบ่งยังไง ก็กลายเป็นเจ็ดแฟกค่ะ เจ็ดแฟกนะคะ เจ็ดแฟก แต่เราแบ่งออกเป็นสองกอง กองหนึ่งคือสี่ อีกกองหนึ่งคือสามค่ะ แบ่งเสร็จ แล้วนักเรียนถึงจะนำไปแจกค่ะ นำไปแจก แจกให้บุตรคนที่หนึ่งค่ะ คนที่หนึ่งเขาไม่ได้บอกนี่ว่าใครได้รับเล่มไหนหรือว่าด้ามไหนเจาะจงไหม ไม่มีนะคะ ดังนั้นคนที่หนึ่งเดินเข้ามาค่ะ เขามีสิทธิ์เลือกทั้งสองกองค่ะ คนที่สองมีสิทธิ์เลือกอีกหนึ่งกองค่ะ แล้วเอาทั้งหมดคูณกันนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ บ้านรับรองหลังหนึ่งค่ะ มีห้องนอนสามห้องนอนค่ะ โดยที่ห้องพักหนึ่งพักได้สามคนค่ะ ส่วนอีกสองห้องพักได้สองคนค่ะ โอเค จบนะ มีแขกเจ็ดคนค่ะ พักแบบไหนก็ได้ นักเรียนคะ เป็นห้องพักค่ะ แสดงว่าเป็นการพักแบบอิสระที่คุณครูให้โจทย์ไปใช่ปะ ดังนั้นตัวนี้เป็นการแบ่งแล้วแจกค่ะ แบ่งแล้วแจกเข้าห้อง จัดแบบใดก็ได้ค่ะ ทั้งหมดมีเจ็ดแฟกค่ะ เจ็ดคน แบ่งออกเป็นสามแฟกค่ะ ห้องที่หนึ่ง ห้องที่สอง ห้องที่สาม ซ้ำสองห้องค่ะ นี่คือการแบ่งค่ะ แบ่งเสร็จแล้วนะ แบ่งกลุ่มเสร็จแล้ว ต่อไปเราอย่าลืมทำการแจกด้วยนะคะ เนื่องจากเป็นห้องพัก ดังนั้นทำการแจกค่ะ ไอ้ห้องสามคนพักได้เลือกได้กี่ห้องคะ เลือกได้หนึ่งวิธี ก็คือคูณหนึ่งค่ะ ต่อมาค่ะ ห้องสองคนห้องแรกค่ะ พักได้กี่ห้อง เลือกได้กี่ห้อง เลือกได้สองห้องก็คูณสองค่ะ และห้องสองคนที่เหลือก็คือเลือกได้แค่หนึ่งห้องค่ะ จบ ต่อไปค่ะ แขกผู้หญิงพักห้องเดียวกัน ทำยังไง ครูบอกว่าไงคะ สเต็ปที่หนึ่ง ให้จัดกลุ่มผู้หญิงเขาเป็นกลุ่มเดียวกันก่อน ตอนนี้ผู้หญิงสามคนค่ะ คุณครูก็จัดให้เขาอยู่กลุ่มเดียวกันก่อน เป็นสามเลือกสาม ให้ผู้หญิงสามคนอยู่กลุ่มเดียวกันก่อนนะ ตอนนี้ครูจับผู้หญิงสามคนอยู่ด้วยกัน ต่อมาครูบอกให้นักเรียนทำอะไรคะ ให้นักเรียนทำอะไร ให้นักเรียนทำอะไร ให้นักเรียน ดูอัตราส่วนค่ะ คือยังไง ก็คือนี่หนูมีห้องพักแบบนี้ถูกต้องปะ ดูอัตราส่วนให้มันสอดคล้องค่ะ ตอนนี้ผู้หญิงสามคนหนูก็สมมุติก่อน สมมุติว่าให้เขาสมมุติว่าเขาพักห้องนี้ค่ะ อัตราส่วนที่เหลือมันจะกลายเป็นสองต่อสอง อัตราส่วนที่ว่างอยู่ ดังนั้นตัวนี้ค่ะ หนูก็เอาอัตราส่วนที่ว่างอยู่มาจัดมาแบ่งกลุ่มค่ะ หนูจะได้เป็นสี่แฟกส่วนด้วยสองแฟก สองแฟกค่ะ แล้วมันซ้ำสองอยู่สองอันก็เลยหารเพิ่มอีกสองแฟกค่ะ อันนี้คือการแบ่ง ต่อไปค่ะ เราจะทำการจัดเข้าห้องค่ะ โดยให้คนที่มีปัญหาเลือกก่อน ดังนั้นเนี่ย ผู้หญิงสามคนนี้ต้องเลือกก่อนค่ะ เขาพักได้แค่หนึ่งวิธีเท่านั้น เพราะมีห้องเดียวที่พักได้สามห้อง ได้สามคนค่ะ ก็เลยเลือกได้หนึ่งค่ะ ต่อไปหนูมาจัดผู้หญิงสองคนนี้ค่ะ สองคนแรกค่ะ เดินเข้ามาเลือกได้กี่ห้อง สองห้องค่ะ สองคนที่สองเดินเลือกมาก็ได้แค่หนึ่งห้องค่ะ จบ โอเคปะ อ่ะ ต่อไปค่ะ แปดจุดสอง ค่ะ ต้องการแบ่งห้องพักอีกแล้วค่ะ ห้องพักอีกแล้ว โดยที่ทีนี้เรามาดูนะ เข้าพักสามห้องพัก โดยที่ห้องหนึ่งสามารถอยู่ได้เพียงสองคน อ่ะ มีห้องหนึ่งอยู่ได้สองค่ะ อีกสองห้องอยู่ได้สามคน หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอเค ใครอยู่ห้องใดก็ได้ เหมือนเดิม แบ่งก่อนแล้วค่อยแจกนะคะ ข้อนี้ก็ทำการแบ่งก่อนค่ะ แบ่งแล้วค่อยแจกค่ะ ดังนั้นนักเรียนจะได้ว่าไงเอ่ย ได้ว่าไงเอ่ย อ่ะ ให้เวลาคิดหนึ่งนาทีค่ะ หนึ่งนาที ให้เวลาคิดหนึ่งนาที เริ่มนะ พร้อมยัง ทั้งหมดมีกี่คน แปดคนค่ะ ก็เป็นแปดแฟกค่ะ แบ่งเป็นห้องพักที่หนึ่งได้สองค่ะ แล้วก็สามแฟก สามแฟกค่ะ มีซ้ำสามอยู่สองก้อนค่ะ ก็เลยหารด้วยสองแฟกค่ะ แบ่งเสร็จแล้วนะ ต่อไปครูทำการแจกค่ะ แจกสองคนได้กี่วิธีคะ ได้หนึ่งวิธีค่ะ ต่อไปครูจะแจกสามคนค่ะ แจกสามคน สามคนแรกเดินเข้ามาได้เลือกได้กี่ห้อง สองห้อง อ่ะ คูณสอง สามคนที่สองเลือกได้หนึ่งห้องค่ะ จบ ผู้หญิงสามคนพักห้องเดียวกัน ทำยังไงคะ จัดกลุ่มผู้หญิงให้เป็นกลุ่มเดียวกันก่อน ก็คือ ซี สาม เลือกสามค่ะ อันนี้คือของกลุ่มของผู้หญิง เสร็จแล้วทำยังไง ดูอัตราส่วนที่เหลือค่ะ ดูอัตราส่วนที่เหลือ เขาบอกว่าไง ผู้หญิงพักห้องเดียวกัน ดังนั้นสมมุติครูสมมุติให้ผู้หญิงอยู่ห้องนี้ก่อน อัตราส่วนที่เหลือค่ะ จะได้เป็นสองต่อสามค่ะ ดังนั้นเนี่ยมันก็คือห้าแฟกทั้งหมดมีห้าคนไงสองบวกสามได้ห้าคน เสร็จแล้วค่ะ ถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่มค่ะสองคนหนึ่งกลุ่ม แล้วก็สามคนอีกหนึ่งกลุ่ม เราแบ่งเสร็จแล้วนะ พอแบ่งเสร็จแล้วเราทำไงคะทำการแจกค่ะทำการแจก โดยให้คนที่มีปัญหาเนี่ยเลือกก่อน ไอ้สามคนเนี้ยเลือกได้กี่ห้อง นี่ไง เลือกได้สองห้อง แสดงว่าคูณสองค่ะ ต่อมาค่ะสองคนนี้ค่ะ เลือกได้กี่ห้องคะ มีห้องเดียวค่ะ เลือกได้ห้องเดียว แล้วยังเหลืออีกสามคนตรงนี้ใช่ไหมสามคนตรงนี้จริงๆมันมีสองห้อง แต่ว่าไอ้ผู้หญิงมันเลือกไปแล้วหนึ่งห้อง ดังนั้นตรงนี้ก็เหลือแค่หนึ่งห้องค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่แปดค่ะ ผู้หญิงสามคนแยกห้องพักกัน แสดงว่า step ที่หนึ่งค่ะ ให้ผู้หญิงเดินมาก่อนเลย ใครมีปัญหาค่ะ ต้องการแยกห้องพัก นักเรียนให้เขาเลือกห้องก่อน ผู้หญิงคนที่หนึ่งเดินมาเลือกได้สามห้อง คนที่สองเดินมาเลือกได้สอง และคนที่หนึ่งเดินมา ไอ้คนที่สามเดินมาเลือกได้หนึ่งห้องค่ะ โอเคนะ อ่ะ เสร็จแล้วทำไงต่อ อ่ะ ผู้หญิงเดิน ตอนนี้ผู้หญิงทุกคนเนี่ยอยู่ในห้อง ห้องละหนึ่งคนแล้วถูกปะ ถูกปะ เพราะให้ผู้หญิงแยกกัน เสร็จแล้วทำไงมาดูอัตราส่วนที่ว่างค่ะ ก็จะกลายเป็นหนึ่งต่อสองต่อสอง ดังนั้นทั้งหมดมันก็คือแบ่งให้เรียบร้อยค่ะ ทั้งหมดก็คือห้าแฟกค่ะ ส่วนด้วยหนึ่งแฟกค่ะ สองแฟก สองแฟกค่ะ ซ้ำสองแฟกสองคนค่ะ สองห้องค่ะ ก็เลยหารเพิ่มค่ะ เสร็จแล้วจัดห้องค่ะ เวลาจัดห้องนักเรียนไม่ต้องจัดให้ผู้หญิงสามคนแล้วนะ เพราะตอนนี้เขาอยู่ไปในห้องเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตรงนี้เขาอยู่เรียบร้อยแล้ว หนูจะต้องจัดให้ใคร หนูจะต้องจัดให้หนึ่งคนนี้ค่ะ หนึ่งคนตรงนี้อยู่ได้กี่ห้อง นี่ไงอยู่ได้ห้องเดียว ก็คือคูณหนึ่งค่ะ สองคนตรงนี้ค่ะ อยู่ได้กี่ห้อง นี่อยู่ได้สองห้อง ก็คือคูณสอง ตรงนี้สองคนตรงนี้ก็อยู่ได้สองห้อง ก็คือคูณสองค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่คือผู้หญิงแยกห้องกัน ต่อไปข้อเก้าค่ะ เขาทำงานเป็นกลุ่ม อันนี้แบ่งอย่างเดียวไม่ต้องแจก โอเคปะ แบ่งอย่างเดียวไม่ต้องแจก เริ่มเลยนะ มีสิบห้าคน กลุ่มละห้าคน อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รวดเร็วเลยป้าบ ทำซ้ำจวกโอเค ครบ สิบห้าคน สามกลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน แสดงว่ามีกลุ่มละห้า โอเคไหมคะ ไม่มีเงื่อนไขเพิ่มเติมค่ะ แสดงว่าเขาจะอยู่ยังไงก็ได้ ทำไงคะ มีสิบห้า ทั้งหมดกี่แฟกคะ สิบห้า แฟกค่ะ ทำไงลูก ห้า แฟก ห้า แฟก ห้า แฟก ซ้ำห้ากี่ตัว สามตัวก็หารเพิ่มค่ะ หารสามเพิ่ม ไม่ต้องแจกนะ เพราะแบ่งกลุ่มอยู่แล้วอะค่ะ โอเคป่ะ แบ่งกลุ่มอยู่แล้วหนูไม่ต้องแจกเพิ่มนะ โอเค ต่อไปค่ะ กขอคออยู่กลุ่มเดียวกันค่ะกขอคออยู่กลุ่มเดียวกันเอามานะคะกขอคออยู่กลุ่มเดียวกันทำยังไงจับกขอคออยู่ด้วยกันก่อนนี่ไง สี่ สาม เลือกสามเสร็จแล้วทำไงต่อสมมุติให้กขอคออยู่สักกลุ่มไหนกลุ่มหนึ่งก่อนนักเรียนมาดูอัตราส่วนที่เหลือค่ะก็จะกลายเป็นสองต่อห้าต่อห้าดังนั้นทั้งหมดคือเท่าไหร่คะสิบสองแฟกค่ะหารด้วยสองแฟกค่ะห้าแฟกห้าแฟกซ้ำห้า สองตัวค่ะหารเพิ่มสองแฟกค่ะไม่ต้องแจกนะแบ่งเสร็จก็คือจบแต่เกิดอะไรขึ้นคะกขอคอเขาทำไมอีกนักเรียนเขาสามารถเลือกกลุ่มได้คือเราตอนนี้เรายังไม่รู้คือเราไม่ได้แบ่งนะแต่เรายังไม่รู้ว่ากขอคอมันจะอยู่กลุ่มไหนแน่เลยไงถูกต้องปะเราต้องให้ตัวนี้เขาเลือกด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยกขอคอเลือกได้อีกกี่กลุ่มอีกสามกลุ่มค่ะอีกสามกลุ่มนะสลับกันน่ะไม่รู้จะอยู่กลุ่มไหนเข้าใจปะโอเคต่อไปค่ะกขอคอแยกกันตลอดทำยังไงคะให้ในกเดินเข้ามาเลือกได้สามค่ะในขอเดินเข้ามาเลือกได้สองในคอเดินเข้ามาเลือกได้หนึ่งค่ะในคอเดินเข้ามาเลือกได้หนึ่งเสร็จแล้วทำไงคะฟิกเพื่อดูอัตราส่วนค่ะอัตราส่วนตอนนี้เหลือเท่าไหร่คะสี่ต่อสี่ต่อสี่ค่ะทั้งหมดก็คือเป็นสิบสองแฟกค่ะส่วนด้วยสี่แฟกสี่แฟกสี่แฟกซ้ำสี่ สามกลุ่มค่ะหารด้วยสามแฟกเสร็จแล้วทำไงต่อลูกทำไงต่อลูกจบยังอ่ะจบแล้วดิเพราะมันต้องแจกอีกปะล่ะไม่ต้องแจกแล้วนะแบ่งเสร็จก็คือจบไงคะขั้นตอนการแบ่งจบแล้วมาดูบ้างค่ะข้อต่อไปค่ะเหมือนเดิมเลยอันนี้เป็นนั่งคันค่ะนั่นนี่ต้องแบ่งค่ะแบ่งแล้วแจกค่ะเพื่อเข้าคันรถไงเพื่อเข้าคันรถนึกออกป่ะมันไม่ได้แบ่งแล้วก็จบไงมันต้องไปจับยัดใส่รถอีกมันไม่ได้เป็นกลุ่มแล้วจบเข้าใจป่ะอันนี้ต้องจับยัดใส่รถนะคะดังนั้นตัวนี้มีสิบห้าคนเท่ากันป่ะครูขอก๊อปข้างบนมาดีกว่าขี้เกียจทำเพิ่มเดี๋ยวลบสีดำแป๊บหนึ่งปืบนะคะมาทำซ้ำจะได้ทีเดียวไงป้าบเขาให้อ่ะจบค่ะมาเขาถามบอกว่าในกเอ่อมีในกขอคอรวมอยู่ด้วยค่ะคันไหนนั่งก็ได้อุ้ยไม่ยากเลยค่ะถ้าอย่างนี้ก็จะกลายเป็นสิบห้าแฟกค่ะส่วนด้วยกี่แฟกคะห้าแฟกห้าแฟกห้าแฟกค่ะซ้ำห้ากี่ตัวคะสามตัวหารเพิ่มสามแฟกค่ะแจกค่ะแจกแจกก็จะกลายเป็นห้าคนแรกก็คือเลือกได้สามคันห้าคนที่สองแล้วก็ห้าคนที่สามค่ะ ต่อไปกขอคอนั่งคันเดียวกัน จัดกลุ่มกขอคออยู่ด้วยกันค่ะ เป็นสามเลือกสาม ทำไงต่อคะ ดูอัตราส่วนที่เหลือค่ะ สมมุติกขอคออยู่คันนี้ไปแล้ว อัตราส่วนที่เหลือจะได้เป็นสองต่อห้าต่อห้าค่ะ ตัวนี้ก็เลยกลายเป็นสิบสองแฟกค่ะ สิบสองแฟก ส่วนด้วยสองแฟกค่ะ ห้าแฟก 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 ซ้ำสองตัวค่ะ หารเพิ่มสองแฟกค่ะ เสร็จแล้วทำไงคะ จัดชาย จัดกขอคอค่ะ เข้าไปอยู่ กขอคอเลือกได้กี่คันเลยนักเรียน จริงๆเขาเลือกได้สามคันเลยถูกป่ะ เพราะแต่ละคันแม่งมีห้าที่อ่ะ ดังนั้นกขอคอเลือกได้สามคันเลยค่ะ ต่อมาค่ะ สองคันตัวนี้เลือกได้กี่วิธีคะ เขาจะต้องนั่งกับกขอคอใช่ไหม ดังนั้นเลือกได้หนึ่งวิธีค่ะ ต่อมาค่ะ ห้าคน ห้าคนแรกเลือกได้สองค่ะ แล้วก็ห้าคนที่หลังเลือกได้หนึ่งค่ะ นี่คือคำตอบค่ะ ต่อมากขอคอแยกกันตลอดค่ะ กอไก่เดินเข้ามานั่งเลือกได้สาม ขอไข่ได้สอง ขอควายได้หนึ่งค่ะ ฟิกกขอคอ เพราะฉะนั้นอัตราส่วนที่เหลือจะเหลือเป็นสี่ต่อสี่ต่อสี่ค่ะ ทั้งหมดก็คือสิบสองแฟกค่ะ ส่วนด้วยสี่แฟก สี่แฟก สี่แฟก แล้วมันซ้ำสี่กี่ตัว สามตัวหารเพิ่มสามแฟกค่ะ ต่อไปจัดค่ะ จัด จัด เราจะต้องไปจัดคนอื่นไหม ไม่ต้องนะ จัดไอ้สี่นี่แหละ สี่คนแรกเลือกได้สาม สี่คนที่สองเลือกได้สอง และสี่คนที่สามเลือกได้หนึ่งค่ะ จบค่ะ กขอคอแยกกันตลอดนี่ไปคำนวณตัวเลขเองนะคะ ต่อมาค่ะ มีคนอยู่สิบคน เอาห้องพักอีกแล้ว โอเค ไป ห้องพักจะต้องเป็นการแบ่งค่ะ แล้วแจกเข้าไป แบ่งแล้วแจก เริ่มนะ ตัวนี้ก็คือพักได้สองคน แล้วก็มีสี่คน สี่คน ตามลำดับ โอเค ใครพักที่ไหนก็ได้ ทำยังไงคะ ทั้งหมดมีกี่คน สิบคนก็คือสิบแฟกค่ะ ส่วนด้วยยังไงลูก สองแฟกค่ะ สี่แฟก สี่แฟก ซ้ำสี่ สองตัวหารสองเพิ่มค่ะ การแบ่งเสร็จละ ต่อไปการแจกค่ะ แจกยังไง สองคนค่ะ สองคนตรงนี้เลือกห้องได้กี่ห้อง หนึ่งห้องค่ะ ก็คือคูณสองค่ะ สี่คนตรงนี้ค่ะ เลือกได้กี่ห้องคะ สองห้องก็กลายเป็นสี่ เออ ก็กลายเป็นสองค่ะ เสร็จแล้วอีกสี่คนหนึ่งก็คือเป็นหนึ่งค่ะ จบค่ะ ไปคิดตัวเลขเองค่ะ กขอคอพักห้องเดียวกันทำยังไง จับกลุ่มกขอคอเป็นกลุ่มเดียวกัน เสร็จแล้วทำไงคะ หาอัตราส่วนที่ว่างค่ะ หาอัตราส่วนที่ว่าง แสดงว่าเราสมมุติกขอคออยู่สักห้องหนึ่งก่อน เพื่อที่จะดูอัตราส่วนที่ว่างค่ะ อัตราส่วนที่ว่างกลายเป็นสองต่อสี่ต่อหนึ่งค่ะ ทั้งหมดก็คือเจ็ดแฟกค่ะ เจ็ดแฟกถูกแบ่งออกเป็นสองแฟก สี่แฟก แล้วก็หนึ่งแฟกค่ะ เสร็จแล้วทำไงลูก จัดห้องค่ะ เวลาจัดห้องให้ตัวที่มีปัญหาเลือกก่อน แสดงว่ากขอคอเลือกได้กี่ห้องเนี่ย มันพักได้สี่คนใช่ปะ ก็เลือกได้สองห้องค่ะ ต่อไปค่ะ สองคนตรงนี้ค่ะ เลือกได้กี่ห้องคะ ห้องเดียวค่ะ ก็คือคูณหนึ่ง สี่คนตรงนี้เลือกได้กี่ห้องคะ เหลือห้องเดียวแล้วค่ะ เหลือห้องเดียว และหนึ่งคนสุดท้ายค่ะ ก็ได้แค่หนึ่งวิธีค่ะ จบค่ะกขอพักห้องแยกกัน กไก่เดินเข้ามาเลือกได้สามค่ะ ขอไข่เลือกได้สอง ขอควายเลือกได้หนึ่ง อ่ะ เสร็จแล้วทำไง มาดูอัตราส่วนที่ว่างใช่ไหมคะ อ่ะ ดูอัตราส่วนที่ว่างค่ะ ให้กขอคออยู่ไปแล้วคนละห้องละหนึ่งคนค่ะ กขอคอ เสร็จแล้วดูอัตราส่วนที่ว่างหนูจะได้เป็นหนึ่งต่อเท่าไหร่ลูก ต่อสามต่อสาม รวมกันเป็นเจ็ดแฟกค่ะ เจ็ดแฟกหารด้วยหนึ่งแฟกค่ะ สามแฟก สามแฟก ซ้ำสาม สองอันหารเพิ่มสองแฟกค่ะ เสร็จแล้วหนูต้องไปจัดให้กขคอีกไหม ไม่ต้อง เพราะตอนนี้กขคเขาไปอยู่ในห้องเรียบร้อยแล้วนะ หนูก็จะจัดแค่อะไร ให้หนึ่งแฟกตรงเนี้ย หนึ่งแฟกตรงนี้อยู่ได้กี่ห้อง นี่ไงอยู่ในห้องเดียว ดังนั้นหนูก็คูณเพิ่มแค่หนึ่งค่ะ ต่อไปสามแฟกค่ะ อยู่ได้สองห้อง และอีกสามแฟกอยู่ได้หนึ่งห้องค่ะ โอเค ไปคิดตัวเลขเองนะ อ่า ต่อไปค่ะ ข้อที่สิบสองค่ะ หยิบไพ่สี่ใบค่ะ จากไพ่สำรับหนึ่งมีห้าสิบสองใบ นักเรียนต้องเข้าใจก่อนว่า หนึ่งสำรับอะมีสิบสามแต้ม หนึ่งสำรับมีห้าสิบสองใบ มีสิบสามแต้ม แต่ละแต้มเนี่ยมีสี่ดอกนะคะ แต่ละแต้มมีสี่ดอก ดังนั้นตัวเนี้ยเขาต้องการให้หนูเนี่ยหยิบไพ่ที่มีแต้มต่างกัน หนูควรจะเลือกแต้มก่อนค่ะ เลือกแต้มก่อน มันมีสิบสามแต้มในหนึ่งสำรับ หนูเลือกมาแค่สี่แต้ม ซึ่งสี่แต้มนี้จะได้เป็นแต้มที่ไม่เท่ากัน เสร็จแล้วทำไงคะ หนูไปเลือกดอกสิ เพราะเราไม่รู้ว่าแต่ละดอกแต่ละแต้มเนี่ยเราจะได้ดอกไหนถูกต้องไหม ก็กลายเป็นสี่ค่ะ มันมีสี่ดอกใช่ไหม แต่เราเลือกมาแค่ดอกเดียว อ่า ใบที่หนึ่งนะ อันนี้ก็คือใบที่สอง แต้มที่สอง อันนี้ก็คือแต้มที่สาม แล้วก็แต้มที่สี่ค่ะ เอ้ย โทษที โทษที ทุกอย่างต้องเลือกหนึ่งหมดนะคะ เพลินไปนิดนึงค่ะ เพลินไปนิดนึง เพราะเราหยิบสี่ใบมันก็จะได้ครบสี่ใบพอดี จบนะคะ ต่อไปค่ะ เขาสนใจวิธีที่ได้ดอกเดียวกัน ดังนั้นเราควรเลือกดอกก่อนเลย เลือกดอกก่อนเลย ไพ่หนึ่งสำรับมีกี่ดอก มีสี่ดอก แต่เราต้องการดอกเดียวกัน ดังนั้นมีสี่ เราเลือกมาแค่หนึ่งค่ะ เราเลือกมาแค่หนึ่ง แต่ทีนี้แต่ละดอกมีกี่แต้ม มีสิบสามแต้มค่ะ เราไปดูค่ะ ว่าหนึ่งดอกที่หนึ่งเนี่ย เราไม่รู้ว่าเราจะได้ดอก เออ จะได้แต้มอะไรออกมาใช่ไหม ดังนั้นก็กลายเป็นสิบสามเลือกหนึ่งค่ะ คูณอยู่กับสิบสามเลือกหนึ่งคูณอยู่กับสิบสามเลือกหนึ่งค่ะแล้วก็คูณอยู่กับสิบสามเลือกหนึ่งนี่คือโพสต์ของแต้ม เราก็จะได้ไพ่ที่มีดอกเดียวกันแล้วค่ะโอเคป่ะ เราไม่ได้โฟกัสที่แต้มแต่เราต้องคิดให้เขาด้วยนะเพราะว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยในหนึ่งแต้มมันมีสี่ดอกไง ในหนึ่งหรือหนูจะพูดว่าในหนึ่งดอกมีสิบสามแต้มอันนี้ก็ไม่ผิดนะนะคะ อ่ะข้อต่อไปค่ะข้อต่อไปลูกบอลค่ะลูกหนึ่งค่ะมีห้าสิบสองลูกมีสิบสามสีมีสีละสี่ลูกค่ะ นักเรียนดูคำนี้เขาหยิบพร้อมกันสามลูกค่ะแต่เขาต้องการให้เหมือนกันสองลูกนักเรียนสมมุติเหมือนกันสองลูกถ้าเป็นดำเป็นดำแล้วอ่ะอีกอันนึงต้องเป็นแดงถูกต้องปะนี่คือเหมือนสองลูกแล้วก็แสดงว่ามันจะต้องมีต่างหนึ่งลูกดังนั้นเนี่ยมันมีทั้งหมดสิบสามสีหนูคิดภาพตามครูนะแสดงว่ามันต้องเหมือนกันสองลูก เหมือนสองลูก ต่างหนึ่งลูกถูกต้องปะตามที่โจทย์ต้องการอ่ะมันหยิบพร้อมกันสามลูกอ่ะรวมแล้วสามลูกแต่มันเหมือนกันสองลูกเหมือนดำสองลูกแล้วก็มีแดงอีกหนึ่งลูกเงี้ยแดงก็ต้องสีไม่เหมือนดำถูกต้องปะอ่ะเพราะฉะนั้นค่ะเลือกจากสีก่อนเลยค่ะสีของตัวแรกค่ะสีมีทั้งหมดสี่สีค่ะก็เป็นเอ้ยสีมีสิบสามสีโทษทีลูกสีมีสิบสามสีค่ะก็เลือกมาซะก่อนหนึ่งสีค่ะ เลือกมาซะก่อนหนึ่งสีแต่มันต้องเหมือนกันกี่ลูกสองลูกแต่ลูกบอลหนึ่งสีอ่ะมันมีสี่ลูกไงคะแต่เราต้องการเหมือนกันแค่สองลูก ดังนั้นก็เลยเป็นสี่เลือกสองค่ะ ทีนี้เหลือลูกบอลอีกหนึ่งลูกค่ะเมื่อกี้ตอนนี้เราหยิบมาลูกบอลสองลูกแล้วนะเรายังขาดอีกหนึ่งลูกค่ะซึ่งอีกหนึ่งลูกเนี่ยมันก็เหลือสิบสามสีใช้ไปแล้วสองลูกแรกหนึ่งสี อันนี้ก็เหลือแค่สิบสองสีค่ะแล้วหยิบมาแค่หนึ่งลูก หยิบมาแค่หนึ่งสีเพื่อที่จะไม่ให้มันซ้ำกับสีแรกโอเคยังแต่ในหนึ่งสีมีสี่ลูกค่ะดังนั้นตัวนี้ก็เลยกลายเป็น สี่เลือกหนึ่งค่ะ โอเคนะ ต่อไปค่ะจงหาวิธีที่สลับตัวเลขเจ็ดตัวเลขทั้งหมดเนี้ยให้ได้เลขคู่เจ็ดหลักค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนักเรียนสังเกตนี้นิดนึงนะ ถ้าสมมุติเลขสี่มันมีซ้ำไหมมีเลขสองมีซ้ำไหมไม่มีค่ะดังนั้นครูแยกเคสค่ะเคสที่หนึ่งค่ะเลขคู่ลงท้ายด้วยสองกับเคสที่สองลงท้ายด้วยสี่ค่ะ ถ้าเลขคู่ลงท้ายด้วยสองตรงนี้ได้หนึ่งวิธีค่ะตัวเลขที่เหลือนักเรียนจะเหลือเป็นหนึ่ง หนึ่งค่ะสาม สาม สี่ สี่โอเคป่ะที่ว่างทั้งหมดมีกี่ที่หกที่ก็กลายเป็นหกแฟกค่ะมองหนึ่ง หนึ่งเป็นมันซ้ำไงมองเป็นของซ้ำจำได้ป่ะหนึ่งซ้ำกันสองตัวก็หารสองออกค่ะสามซ้ำกันสองตัวแล้วก็สี่ซ้ำกันสองตัวตัวนี้จะได้ทั้งหมดเก้าสิบค่ะเก้าสิบวิธี ต่อมาค่ะถ้าสี่เป็นตัวนี้ไปแล้วหนึ่งวิธี เคสที่สองตัวนี้นักเรียนจะเหลือเป็นหนึ่ง หนึ่งค่ะสอง สาม สาม สี่ค่ะดังนั้นนักเรียนจะได้เป็นหกแฟกค่ะส่วนด้วยซ้ำหนึ่ง สองค่ะแล้วก็ซ้ำสามอีกสองค่ะคำตอบจะได้เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเสร็จแล้วมาบวกกันนักเรียนจะได้เป็นสองร้อยเจ็ดสิบค่ะ โคตรเร็ว เนาะ ต่อมาค่ะ เข้ามา เขาบอกว่ามีเก้าอี้อยู่สิบตัวค่ะ มีผู้ชายอยู่สองคน ไม่ให้นั่งติดกัน ครูบอกแล้วไง โจทย์แบบนี้ทำไงคะ step ที่หนึ่งค่ะ เอา เอาวาดโจทย์ที่โจทย์กำหนดก่อนนะ มีผู้ชายสองคน โอเค ผู้ชายสองคนได้เลย เสร็จแล้วมีที่ว่างอยู่กี่ที่ สิบที่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบค่ะ มีที่ว่างทั้งหมด สิบที่ ทำไงคะ step ที่สอง step ที่สอง เอาเก้าอี้ไปติดตูดเขาเลยค่ะ เอาเก้าอี้ไปติดตูดเขาเลยค่ะ ทำซ้ำนิดนึงค่ะ เอาเอาตีหัวกำลังกาคุยคว่ำคว่ำคว่ำแล้วค่ะ เอาเก้าอี้ไปติดตูดเขาเลยค่ะ สองตัว เอาแล้วนะ ครูจะเลื่อนให้เก้าอี้ตรงนี้ไปติดตูดเขาแล้วสองตัว ทีนี้นักเรียนจะเหลือเก้าอี้ทั้งหมดแปดตัว อ๋อ คอหาย คอหาย นักเรียนจะเหลือเก้าอี้ทั้งหมดแปดตัวค่ะ นักเรียนขา เก้าอี้ตัวนี้ก็ให้เขาถือไปเลย เสร็จแล้วหาที่ว่างค่ะ ว่าเขาลงได้กี่ตัวมั่ง หก เจ็ด แปด เก้า ค่ะ คนที่หนึ่งค่ะ เดินมานั่งได้เก้าที่ค่ะ คนที่สองเดินมานั่งได้แปดที่ค่ะ เก้า แปด เจ็ดสิบสอง วิธีค่ะ โอเคปะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่สิบเจ็ดค่ะ สองข้อสุดท้ายแล้วนะคะ นักเรียนมีม้วนเทปวิดีโออยู่ทั้งหมด สิบเอ็ด ม้วนค่ะ แต่ต้องการดู เอ่อ ให้เป็นม้วนละหนึ่งเรื่องนะคะ โดยเลือกวิดีโออย่างน้อยหนึ่งเรื่อง แสดงว่าครูจะดูหนึ่งเรื่องก็ได้ สองเรื่องก็ได้ สามเรื่องก็ได้ สี่เรื่องก็ได้ใช่ไหม ดังนั้นค่ะ ข้อนี้ครูก็จะเลยเลือกดู สิบเอ็ด มี สิบเอ็ด เลือกดูหนึ่งลูก หนึ่งเรื่อง มี สิบเอ็ด เลือกดูสองเรื่อง มี สิบเอ็ด ดูให้ตาแฉะไปเลยค่ะ สามเรื่อง ดูไปเรื่อยๆค่ะ จนถ้าสมมุติครูจะดูทั้งหมด สิบเอ็ด เรื่องเลยก็ไม่ผิด ถ้าข้อนี้ครูจะใช้สูตร ครูต้องบวก สิบเอ็ด เลือกศูนย์เข้าไป เพื่อที่จะใช้สูตรได้ใช่ไหม อ่ะ บวกเข้าแล้วอย่าลืมลบออกค่ะ สิบเอ็ด เลือกศูนย์ ตัวนี้จะกลายเป็น สองกำลังสิบเอ็ด ค่ะ แล้วลบออก สิบเอ็ด เลือกศูนย์ มีค่าเท่ากับหนึ่งค่ะ โอเค ไปคิดต่อเอง นะคะ มันรู้สึกจะเป็นเท่าไหร่ สองกำลังสิบมัน หนึ่งพันยี่สิบสี่ คูณอีกสองได้ สองพันสี่สิบแปด ลบไปอีกหนึ่งเหลือ สองพันสี่สิบเจ็ด ค่ะ นักเรียนจะได้เป็น สองศูนย์สี่เจ็ด นะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ นักเรียนกลุ่มหนึ่งค่ะ มีชายสามคน มีผู้หญิงอยู่หกคนค่ะ ไปเที่ยวเขาใหญ่ค่ะ เขาจะมีวิธีการนั่งรอบๆกองไฟแบบวงกลมได้กี่แบบค่ะ ถ้าให้นักเรียนนั่งติดกันไม่เกินสองคน นักเรียน คนที่มีปัญหาตอนนี้คือผู้ชาย เอ้ย คือผู้หญิงถูกต้องไหม คือผู้หญิง ดังนั้นเนี่ย การที่เราจะไม่ให้ผู้หญิงนั่งติดกันต้องมีผู้ชายลงไปนั่งขั้น ครูก็เลยให้ผู้ชายลงก่อนค่ะ ชายหนึ่งค่ะ ชายหนึ่งค่ะ ชายสอง ชายสามอ่ะลงไปนั่งก่อน เพราะฉะนั้นเขานั่งแบบไหนด้วยแบบวงกลม นักเรียนต้องทำยังไงคะ จะได้เป็นสามลบหนึ่งแฟกค่ะ โอเค ทีนี้ผู้หญิงห้ามนั่งเกินสองคน แสดงว่านั่งเกินสูงสุดได้สองคนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เนื่องจากสถานการณ์แบบนี้มันบังคับว่าให้นั่งสองคน ไม่งั้นนะมันจะนั่งเกินสองคนไงนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยผู้หญิงก็เลยมีวิธีนั่งอีกหกวิธีก็คือเป็นหกแฟกค่ะ โอเค จบแล้วนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าตรงนี้ไม่ต้องทำนะ อย่าลืมนะ เราจะขึ้นเรื่อง โอ้นี่ก็ข้ามไปเลยนะคะ เราจะขึ้นเรื่องอะไรเอ่ย ทวินาม เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดี